ไม่มีความผิดเคยเสพยาบ้าไหมเคยก็ยกมือเขาจะเอาข้อมูลเฉย
นั่งนั่งนั่งนี่เสียก่อน
เคยไหม เอาเอาข้อมูลเฉย
ถามว่าเคยไหมเคยอ่ะ
ยกมือไหมใครเคย
ยกมือ
ใครเคยเสพยาบ้าไอ้มึงไม่พลาดอยู่แล้วล่ะมึงอ่ะ ยกเลย มึงคดียาเสพติดอยู่ไหม คุณตัดผม โอ้มันยกก็ได้มันตัดผมอยู่บ่ได้ โอ้โหไปควบคุมประพฤติเสพยาเสพติดทหารมันปฏิเสธเฉยลองดู
ไปไปสอบ
ไอ้นี่
มานี่
ไอ้ไหนมาก่อนไอ้นี่หรือว่าไอ้นี่ ยาวมา เฮ้ยไอ้นี่นั่งเรียงให้ดีๆยาวมาใกล้ใกล้ๆ เรียงมานะคุณอย่าเรียงอย่างนี้นะ นี่แล้ว มีแฟนหรือยัง ฮะ ทำไมมึงเกินหน้าเกินตากูเอง มีลูกแล้ว หาย ลูก ลูกอายุเท่าไหร่แล้ว ขวบสองเดือน พ่อลูกอ่อน มีแฟนหรือยัง มีแล้ว เนี่ย เนี่ย ว้า มีแฟนหมดมียังหนักกว่าแฟน กัญชา ใครเคยเสพกัญชา ไอ้นี้เอาทุกหมดแล้วกวง
อย่าดำแล้วอย่าดำแล้ว
อะไรเนี่ย
อย่าดำอย่าดำ
กัญชา
เราไปช่วยวะ
ยังคุณเนี่ย
แล้ว
ยาอียาอีใครเคยเสพยาอีไอ้นั่น
ไปช่วยไปช่วย
ยากันยุง
กาวกาว
อะไร
ไอ้